อันนี้ไม่เสียค่าบัตรหรือว่าไง ไม่มีครับ
สวัสดีทักทายคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
มาหาที่ธรรมชาติ
ModkhanFi พร้อมกับช่อง UserGreen วันนี้จะพามาดูวิธีชาวบ้านที่เขาดึกแหทอดแหกัน วันนี้มาไกลนะวันนี้มาไกลมาถึงที่อำเภอศรีขอรภูมิ แวะกลับจากอำเภอสังขะ ขับมอเตอร์ไซค์วิ่งเส้นถนนหมายเลข 2371 เห็นบรรยากาศหน้าแบบนี้เลยเก็บบรรยากาศแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันให้ดูบรรยากาศแบบนี้ยาวๆ ก่อนแล้วกันเนาะ คลิปนี้อาจจะโดนใจหลายๆคนเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้มาแล้วมาแล้วโหยพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาขาวตัวบักใหญ่ เป็นจังไดล่ะเป็นจังไดล่ะ
ไหลให้ไหลไป
ฝากความคิดถึงไปยังรากหญ้าที่แข็งแรง เบายันพาเลาะพามวนนำกันแล้วกันเด้อ follow up น545บ่ว่าจะเป็นหน้าว่าเด้อหน้าว่าบอกว่าอยากกินต้มปลาแซ่บๆคือสิบ่ได้กินดอกเด้อหน้าว่าเด้อเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เบิ่งแล้วธรรมชาติดีได้เบิ่งแล้วเบิ่งแบบบรรยากาศแบบนี้คลองลำพอกอยู่ที่บ้านยางเตี้ย ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ อยู่ใกล้ ใกล้กับวัดยางเตี้ยโรงเรียนบ้านยางเตี้ย หลงมาทางนี้ซื่อๆเยอะจังได้แวะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิ่งผู้ลางคนก็สิมักบรรยากาศแบบนี้ล่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จังซี่ล่ะ ชาวบ้านเพิ่น บอกเลยนะว่าธรรมชาติเป็นผู้ให้ พุ่นอ่ะเอ้ยแตก มีแต่มืออาชีพได้หว่านแหเนี่ยแตกสู่คนหว่านแหเนี่ยแตกสู่คนเอาโลด บรรยากาศอีเล ผู้ละคนก็ใส่มองอยู่อีกฝั่งหนึ่งเด้อแต่ว่าบ่ได้เก็บบรรยากาศมาให้บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง ถ่ายเขาเจ้าดึกแต่แห น้ำกำลังไหลเชี่ยวเลยตอนนี้ อันนี้มันจะเป็นคลองที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอก อยู่ใกล้กันเติบอยู่ เบิ่งแล้วคือสิถึกอกถึกใจหลายหลายผู้หลายคนเนาะสำหรับผู้ที่มักบรรยากาศจั่งซี้ เดี๋ยวสิหาสนทางไปอีกเกาะหนึ่งก่อน สิย่างอ้อมไป มีแต่ปลาขาวเด้นี่เบิ่งแล้วมีแต่ปลาขาว บรรยากาศโอ้ยสุดยอดดีๆบรรยากาศ แดดก็บ่ปานใดเด้ทั้งแดดทั้งลมพายุเข้านำละ ผู้อีกกลุ่มหนึ่งก็โยนอยู่ฝั่งผู้อีกกลุ่มหนึ่ง มีแต่ปลาขาวปลาขาวล้วนๆ โอ้บรรยากาศ คักเลยบรรยากาศ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้คือสิมักคักเนาะหว่านแหดึกแหทอดแห หว่านแหแตกสู่ผู้สู่คนเอาโลด
นี่ครับ
นี่เพิ่นเขย่าให้เบิ่ง
นี่ป้ายังซื้อแล้วนี่
ได้บักหลายได้บัดแต่กระติกน้ำนี่เปิดได้เบิ่งก็เป็นปลามีแต่ปลาขาว
ได้ละ โอเค เดี๋ยวบอกไลฟ์เนาะ กูออกหมดล่าออกแล้ว จะไว้พี่อยู่อ่ะ
อ๋อไปที่มันได้เลยเนาะ
ฮะ
เอาเครื่องนี้ส้มใส่มี UTF เลย
หลอกมาโดนแล้ว มาผู้เฒ่าอยู่บ้าน
เสื้อแดงเพิ่นถามเขาหน่อยว่า สาวกไว้พี่เก่าเพิ่นถาม ที่ไหนได้ เพิ่นเป็นช่างติดเครื่องจักร อยู่โรงงานอยู่ในโซนอมตะนครเฮ็ดที่ไหนได้อยู่โรงงานเดียวกัน <laughs> โอ้ยเบิ่งเบิ่งพ่นแตกสุหลายวานแห ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆบอกเลยว่าธรรมชาติดีๆอยู่นี่ อีกอย่างหนึ่งมัน ถามเพิ่นที่มาหว่านแหดึกแหเนาะกับกลุ่มเพิ่นที่มาเพิ่นบอกว่ามันเขาบ่ได้ เสียค่าบัตรค่าหยังดอกเพราะมันเป็นบ่อเปิดช่วงปิดก็ปิดเพิ่นว่าจั่งซี้เป็นบ่อธรรมชาติไผสิมาหว่านก็ได้มาดึกแหก็ได้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้นเอ้ยเป็นตาม่วนเนาะเป็นตาออนซอนนำเพิ่น ม่วนคักเบิ่งบรรยากาศสิม่วนคักเลยผู้ลางคนก็ได้เต็มของไปเด้ ได้เต็มกระสัง หลายคักผู้ลางคนนั่นเต็มกระสังแล้วขับมอเตอร์ไซค์เอาไปป่าไปไว้เอาออกมาใหม่ อยู่ติดถนน หมายเลข2317เส้นศรีขรภูมิสังขะเด้อเส้นนี้ เพราะว่าModkhanFiกลับจากสังขะเลยแวะจอดดูขับมอเตอร์ไซค์จากจอมพระ <laughs> ไปสังขะแล่นเส้นนี้ล่ะ พอดีไปทำธุระที่บ้านน้าสาว ขากลับก็เลยเก็บบรรยากาศจังซี่ล่ะมาให้เบิ่ง บรรยากาศจังซี่ล่ะหายากยากซุมื้อนี่ทางใดมีแน่น้อนี่ทางใดมีแน่บรรยากาศแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนำกันแล้วกันเด้อ ขอมีความสุขกับการติดตามรับชมคลิปวีดีโอนี้ ทักทายไปยังหัวหน้าธีรวัตรด้วยนำกันแล้วกันเด้อ คิดฮอดหลายหลายคิดถึงกัลยาณมิตรทุกท่าน นี่ล่ะบรรยากาศบ้านเฮาก็สิเป็นทำนองนี้ล่ะ เสียงนกกระฮ้อง วอยๆลมพัดเย็นเย็นครับ ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองลำพอก บ้านยางเตี้ยตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิ เพิ่นบอกว่ามันจะอยู่ไกลกันอยู่ ไกลจากอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอก เพราะว่าอ่างเก็บน้ำโซนนั้นมันจะวิวจะสวยกว่าเพิ่นว่าแต่ว่าไอ้จุดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่อีกที่หนึ่งป่าหลายหลายพี่น้องเอ้ย มานั่งเบิ่งนี่ก็อ่อนซ้อนนำอยู่เด้ ว่าสิขอซื้อเพิ่นก็ย้านเพิ่นบ่ขายให้ <laughs> นี่เบิ่งบรรยากาศส่ำใด แดดบ่ปานใดแดงถึงว่าแดดจะร้อนก็ ลมก็วอยๆอยู่ เก็บบรรยากาศมาฝากบรรยากาศแบบนี้ชื่นชอบกันบ่น้อมักบรรยากาศแบบนี้กันบ่น้อบรรยากาศแต่บ้านหน้าบ้านนอกนี่ก็ได้ เส้นนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลข2371 นี่ทูหว่านแหแตกๆหว่านแหแตกมีคนแห้งหลายไปเบิ่งแตกสู่ลายเวลาเขาหว่านนี่โอ้ยสุดยอดอีหลี ได้หลายอยู่เด้แต่ละคนนี่ก็ได้หลาย เป็นบ่อเป็นคลองธรรมชาติไผสิมาหาก็ได้แต่ว่าช่วงปิดเขาก็จะปิดให้ห้ามมาหาประมาณนั้นน่ะ เท่าที่ถามข้อมูลเพิ่นนะ บรรยากาศอีหลีเสียงน้ำไหลเสียง ลมธรรมชาติเนี่ยโอ้ยสุดยอดบอกเลยว่าที่นี่สุดยอดจริงๆอันนี้เนี่ยมาย่างมีอีกโซนหนึ่งแล้วข้ามเกาะมา นี่เบิ่งเด้อสิแตกบ่แตก <laughs> ฟึบพอน่ะเอ้ยบ่ธรรมดาเด้นี่เพิ่นหว่านแห โซนอันนี้อีกโซนหนึ่ง มีหลายโซนแต่ว่าคลองอันเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่ามีหลายโซน ผู้เพิ่นใส่มองก็ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะเพิ่น หามองอยู่อีกโซนหนึ่ง พูนพี่น้องเห็นบ่ได้แล้วได้แล้วเอ้ยพูน พูนพูนเต็มแหอายะเห็นบ่พุ่นน่ะ พูน พูนเพิ่นได้เด้พุ่นน่ะเต็มแหอายะนะ พูน โอ้ยมีแต่ปลาขาวเบิ่งว่าสิไปเบิ่งไกลๆก่อน สำหรับผู้ใดที่ติดตามรับชมคลิปนี้จังได้ก็ กดไลค์กดติดตามให้ช่อง UserGreen ด้วยของModkhanFiเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยขอบคุณที่ เข้ามาติดตามรับชมนี่เห็นบอมีแต่ปลาขาว เอ้ยเต็มแหอาญะเลยขึ้นมาวงหันเห็นบอ
โอ้ยเอาเหล่ามากินกันเว้ย
แล้วก็ที่สำคัญเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวีดีโอนี้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ModkhanFi ด้วยเนาะจากช่อง UserGreen พร้อมที่จะนำเสนอคลิปดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแน่นอน ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
มันโลมันจุดโยลง
เบิ้งบีอู้เว้ย
เก่งทุ่งให้เก่งทุ่งให้
โอ้ดอกนาเปียกคล้องเลย ดอกนาเปียกคล้องเลยลันคล้องเลย
โอ้ยตัวรัวแม่เอ้ย
ดอกนาไม่ดอกเองเปียกคล้องเลยดื้อดอกมาเพื่อกำลังคล้อง
ไอ้กระติกกระติกจะใส่แล้ว
พอเลยจ้า แต่เขานี่ก็อยู่เขามากับน้องผม ผมบ่ได้เขา
อยากกินอยากเอาไปหมก